สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับผมทำอะไรกันบ้างไปไหนกันบ้าง ไปเที่ยวไหนกันบ้าง ประกอบGUNPLAหรือโมเดลตัวไหนกันนะครับผมเฮียก็ ช่วงนี้บ้าบอบอไอรอนแมนนะครับผมนะฮะ GUNPLAวันนี้หยิบGUNPLAมารีวิวด้วย มีของมาส่งด้วย เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้าง หมาอ้วนนอน กันน้ำ ขออนุญาตขับรถไปเจอกันที่ออฟฟิศนะครับผมไม่มีอะไรออกเลยนะช่วงเนี้ย <coughs> อยาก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 ได้อะไร ใหม่ๆแปลกๆนะครับผมมีGUNPLAคือเมื่อวานนี้ไปหา อ่า Origin นะ ซึ่งเป็น Origin เอช จี High Grade นะ คืออย่างที่บอกไปดูคูคูรูทไปแล้วแบบ โอ้อยากได้แซกอยากได้อะไรเงี้ยเอามาเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวรอดูว่าอาทิตย์หน้ามีอะไรออกมา เดี๋ยวไปตามหากันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค เจอกันครับ Good morning กลับมาที่ออฟฟิศแล้ว มาล้างอะไรวะ ล้าง ไอ้แท่งแก้วเนี้ยมันอยู่ในในนี้ไหม แล้วมันเป็นอันเนี้ย แล้วเดี๋ยวเฮียจะนี่ดูดิ โคตรดำเลย นะ เป็นใสๆ วันนี้เราก็เลยมาลองนวัตกรรมใหม่ น้ำยาล้างบ้องกัญชา นะคราบอะไรที่อยู่ติดกับดีบ้องกัญชาเนี่ย สามารถที่จะ ออกได้ <laughs> ไม่มีอะไรนะ พอดีว่า คือถ้าเกิดแบบไอ้แท่งใสๆอะไรประมาณเนี้ยมันจะแบบว่ามันเสีย เอ่อมันมี ตะไคร่เยอะอย่างเงี้ยเฮียคิดว่ามันน่าจะเอามาใช้ได้เฮียก็เลยลองดูนี่ ดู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  อ๋อมันเป็นทราย ไม่น่าจะตอบโจทย์เรา มันเอาไว้เขย่าเขย่าใช่ไหม อ๋อ เราก็ซื้อมาผิดประเภทเอาน้ำไอ้น้ำยาล้างบ้องกัญชามาล้างอันนี้ นะครับผมแต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่คือว่า มันมันเอาไว้ ใช้กระบ้องกัญชา <laughs> นะ โอเคแต่ถามว่าสะอาดไหมมันก็เป็นแท่งแก้วเอาไว้เช็ดไว้ขัดอะไรเงี้ยนะแต่คือว่าถ้าเกิดไว้ในบ้องกัญชามันก็เขย่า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 มันไอเม็ดทรายพวกนี้มันก็จะไปอยู่ข้างในนะฮะงงอะดิไม่รู้จักโอเค เดี๋ยวมารีวิวอย่างอื่นให้ดูดีกว่าสั่งของมาเพียบเลยนะไปเดี๋ยวเจอกันขอกินข้าวก่อน
A few moments later.
ดีนอนดีๆนอนดีๆนะกันดั้มนอนดีๆนี่เฮียสั่งอันนี้มาเห็นใน Shopee น่ารัก นะนี่ ไอ้อะไรเนี่ย ยุ่งนะเนี่ยวุ่นวายเอาใส่ดิ <laughs> เอ้ยมันเป็นหมวกน่ารักดิเฮียใส่ให้ดู วายตายแล้วครับจากปลาคาร์ฟและปลาดุกกลางคืออะไรเนี่ยใช่ไหม เป็นไงคุณตีนนะ <laughs> อ่า <laughs> อันนี้ขำๆนะเอาไว้แบบ นั่งประกอบกันพาไป นะแล้วใส่ใช่ไหมกันดั้ม ใช่ป่ะ โอเค มาเป็นหมวกอันนี้นะหลักร้อยเองนะซื้อมานะ รายละเอียดนี่เป็นไง บึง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 อ้าวหันตูดให้ทำไมเนี่ย ปะโถ อืมอืม นี่ นี่ใส่หมวกแบบนี้ไหมกันดั้ม เฟี้ยว อ่ะโอเค มันมีเออเมื่อวานนี้ที่ไป ตามล่านะวันก่อนไปตามล่าเอ่องาน Iron Man ของยี่ห้อ ThreeZERO นะคือรายละเอียดดีกีเขาก็แบ่งมาให้หนึ่งอันแต่คือว่าเฮีย อยากได้คือมันออกมาเริ่มทยอยออกมาแต่คือมันออกเพิ่งออกมาเป็นแบบ ชุดเดียว Mark สี่สิบสามใช่ไหมพีทเออนั่นแหละแล้วก็ก็ก็ Hulkbuster เอาตัวใส่เข้าไปแต่เฮียหา Hulkbuster เอ่อ Hulkbuster ไม่ได้ นะครับผมก็ ปรากฏว่า เมื่อเช้านี้มีคนโพสต์ขายเฮียก็จัดมาซะอย่างไวเลยทุกคนนะเดี๋ยวเอาให้ดูกลับกลายเป็นว่าเขาขายหนึ่งเป็นคู่กันน่ะกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เฮียมี Mark สี่สิบสาม สองตัวแล้วก็ Hulkbuster คู่ตัวหนึ่งนะครับผมก็ ก็อาจจะเก็บไว้ไม่ได้ขายอาจจะเก็บไว้อีกตัวหนึ่งใส่เข้าไปใน Hulkbuster อีกตัวก็ยืนอยู่ข้างนอกอ่ากลับกลายเป็นเบิ้ลเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเฮียเอามาให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะแล้วก็มีของ China Version ด้วยนะครับ เอามาให้ดูนะเดี๋ยวขอทำงานต่ออีกนิดหนึ่งล้างตู้ปลาแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูในช่วงบ่ายๆนะครับกันนั่งบ๊ายบายสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ บาย อ่ะอันนี้ ตกน้ำใช่ไหมงานซ่อม เรียบร้อยเทสบินวู้ เงียบเงียบเลยเป็นไงนี่ นะจับจับ เซ็นเซอร์ทำงานปกติ เรียบร้อยซ่อมด่วนซ่อมไวจ้ะทำงานหากินนะ ไอรอนแมนออกบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ไป
Two hours later.
อายะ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 มาแล้วมาแล้วนี่ที่บอกไว้เมื่อวานนะที่วันก่อนนะเฮียเป็นไงหมวกเท่ปะล่ะ มีหน้าทำไมคนถึงได้มองกูจังเลยนะฮะ อ่ะโอเค วันก่อนที่ ได้มาไอรอนแมน Mark สี่สามใช่ไหม นี่ คือจริงๆแล้ววันนั้นน้องกีเนี่ยแบ่งมาให้เฮียก็เลยได้มาแต่ปรากฏว่าปรากฏว่าคือมันออกมาสองตัวคือว่าเป็นตัว Mark สี่สามกับตัว Hulkbuster นะครับผม Age of Ultron นะครับผมนี่มันออกมา คู่กันหรือเปล่าไม่รู้นะ คือเฮียได้จาก น้องกีนะมาตัวหนึ่ง แล้วก็แต่คือว่ามีคน อยากได้ เอ่อก็มีคนอยากขาย ประมาณนี้นี่เขาไม่แบกไม่แยกไงเฮียก็เลยแบบว่า อ่า ต้องจัดมาอันนะเฮียก็เลยไปจัดมาด้วยความเร็วของปีศาจก็เลยว่าจัดมาก่อนใครนะ ตัวนี้นะที่แกะเดี๋ยวแกะให้ดูได้มาจากน้องกีวันนั้นเฮียแกะแล้วล่ะนะหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับผมตัวนี้มันเป็นค่ายของ ThreeZERO แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีค่ายของ แซด ดี Toy ซึ่ง แบ่งออกเลยก็คือว่าอันนี้มันเป็นสเกลหนึ่งต่อใกล้เคียงกับตัว แซด ดี Toy แต่เฮียคิดว่ามันอาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับแต่ แซด ดี Toy เนี่ยเกรดมันจะแบบเป็นอีกเกรดหนึ่งนะฮะ มันไม่มี die-cast อยู่ข้างในแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนอ่า มีโลหะอยู่ข้างในนะแล้วตัวราคาแพงกว่า สองถึงสาม เท่าตัวเลยนะฮะก็แต่เฮียคิดว่าอันเนี้ยงานเกรดดีคือเราเล่นพวกฮอตทอยมาแล้วส่วนหนึ่งแต่คือว่าอันเนี้ยมันก็ คือแบบดูดีอะดูดีเลยแต่คือว่าตัวมันเล็กนิดนึงนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่ราคาก็ ไม่ไม่ไม่ถูกนะนะฮะอะไรประมาณนี้นะอ่ะเฮียให้ดูก่อนละกัน อันนี้ที่ได้จากน้องกีมาแต่คือว่าเฮียได้มาทั้งวันสองวันอะเฮียสนเว้ย เฮียไป ไปตัดเส้นนะเพราะมันเป็นให้แบบแบบว่าอ่าสีสีที่มันทำออกมาเนี่ยสวยงามมากๆอ่ะทุกคนดูดิทุกคนดูมือดิเนี่ยดูมือดิสีมันแบบเนียนนะ นะมือให้มาหนึ่งคู่สองคู่นะครับผมที่มือดีหุ่นสามคู่สี่คู่ห้าคู่แล้วก็มีตัวที่เปลี่ยนตรงตรงแขนนิดนึงนะครับผมเป็น missile เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มันก็ให้เนี่ยคู่มือแล้วก็ใบประกาศนียบัตรของมันมี serial number มาแล้วก็มีไอตัวอ่าเอฟเฟกต์มือกับเอฟเฟกต์เท้ามาให้แล้วก็ตัว action นะฮะเฮียจะให้ดูเว้ยโคตรดีอ่ะคือแบบเฮียชอบนะฮะน้ำหนักมันก็จะได้คือเอาออกมาเล่นหลายทีแล้วนะโคตรเท่เลยนี่ เนี่ยน้ำหนักดีเนี่ย สองสามขีดเลยเนี่ยนะฮะตัวนี้ไฟมันกดเปิดงี้เฮียแอบใส่ไฟไปแล้วมันไม่ได้ให้ไฟมานะครับผมนี่แบบนี้ที่หัวเนี่ยก็เปิดได้นะเฮียเปลี่ยนให้ดูนะเราสไลด์ ตรงเนี้ย นะฮะอ่ะ นี่ให้ดูตรงนี้ปุ๊บแล้วกด หัวนะเห็นไหมไฟก็ติดแล้วแล้วก็ สไลด์ปิดเข้าไป คือแบบเท่อะนะฮะ action action ตรงเนี้ยทำออกมาดีนะเนี่ยไหล แข็งแรงนะงอได้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ ถอดแขนได้ถอดตัวได้เพื่อที่จะไปใส่กับ Hulkbuster ตัวนี้นะฮะแล้วก็แบบว่าทำมาดีอะข้างหลังข้างเหลืองเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ย เปิดได้แบบนี้นะครับผมเท่อะเฮียชอบมากเลยนะครับถึงมันจะสเกลเล็กก็เถอะนะทำออกมาดีแขนเขินขาอะไรเนี่ย จ้าบจ้าบนะ ชอบมากนะฮะราคาก็เนี่ย ขาตรงนี้ก็ ขยื่นได้พุ นะฮะ อ่า เฮียยังไม่ได้ลองเล่นจริงจังนะครับผม นะก็ถือว่าทำออกมาดีมากอะสีมันสวยทุกคนเห็นไหม ดูดี ดูดีเลยทีเดียวนะอ่ะยืนให้ดู ปึ๊บนะฮะ อ่าอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะ คือรสสัมผัสมือมันดีคือแบบมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแบบแน่นหนาอันนี้คือกล่องนี้ก็คือเป็นตัวเดียวกันนะครับผมแต่คือว่า Hulkbuster นี่นะ นี่ ดี แอล เอ็กซ์ Collectible นะครับผม Figure นะครับผม Iron Man Hulkbuster ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเอาตัว อ่าเนี้ยใส่เข้าไปได้เฮียเอามาให้ดูก่อนนะครับผมว่าถามว่าทำไมอยากได้ก็เลยแบบ ไม่มีปัญญาซื้อ Hot Toy ก็เลยแบบ ซื้อได้แค่ตัวนี้นะครับผมนี่เท่ไหมทำออกมาดีเฮียยังไม่เคยแกะออกมาเลยนะครับผมแต่คือว่าวันนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อนละกัน นะนี่แบบนี้ เนี่ยข้างในรายละเอียด detail สวยไหมพีทนะเท่เลยนะ นะฮะเนี่ยหุ่นตัวนี้เปิดฝาข้างบนปุ๊บเอาหุ่นตัวอ่า Mark สี่สิบสามตรงนี้ใส่เข้าไปได้นะเท่ๆนะฮะเฮียยังไม่ได้แกะเลยนะนี่ นี่ บอกได้เลยว่าจ้าบจ้าบจ้าบชอบมากชอบมากนะค่ายนี้ถือว่า ทำออกมาแต่ตัวก่อนนั้นเนี้ยเฮียเคยให้ดูพวกออ t ติมัสพรามพวกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่า มันทำออกดีพวก Transformer ทำออกมาดีมากแต่คือว่า Iron Man เฮียคิดว่ามันน่าจะดีเหมือนกันแต่คือว่าพอลองจับรสสัมผัสมันแล้ว ถือว่าแบบชอบเลยต้องคิดว่าจะ pre-order ในตัวต่อๆไปนะครับผมเพราะว่าพอมันหนักเนี่ยมันได้ feeling ในการเล่นและสีที่เขาทำให้มาคือดีเลยนะฮะเฮียออกไปเอาไป เดินลายใช้พันลายของทามิยาเดินลายเพิ่มขึ้นมาอ่ะดูรายละเอียดตรงตรงตรงหน้าอกตรงเอวอะไรเงี้ยนะตรงแขนตรงเนี้ยนะมันก็จะเป็นเส้นดำๆอะไรเงี้ยก็ลองดูนะแต่คือว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรคือมันก็ดูเป็นมิติดูเป็นอะไรมากขึ้นนะครับผมก็ลองดูนะจ๊ะชอบมากนะใครมีบ้างเอามาโชว์กันบ้างนะครับผมชอบมากนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวก็เอ่อพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องทำเดอะจัดต่อนะครับผมก็รีบที่จะเอามา ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะ Vlog Diary ไปแล้วจ้ะพรุ่งนี้ bye bye สวัสดีเออมันมีงานที่เอ่อเซนสยามหรือเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเฮียไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีถึงอาทิตย์หน้าจะพาทุกคนไปดูนะฮะแต่วันนี้ไม่ว่างนะฝนตกด้วยเมื่อกี้นี้นะโอเคไปแล้วจ้ะเจอกันพรุ่งนี้ bye bye สวัสดีครับโย